ด้านการทหารและตำรวจ การสวนสนามแสดงความจงรักภักดีต่อจอมทัพ ของทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ สะท้อนกลับ ไปถึงจุดเริ่มต้นของการก่อเกิดทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงโปรดให้พระราชวงศ์และลูกหลานขุนนางฝึกการทหารแบบยุโรปขึ้นเป็นครั้งแรก ทรงพัฒนากิจการทหารต่อเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมชนกนาถ และทรงพัฒนาให้เข้มแข็งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพบกนั้น ทรงโปรดให้จัดรูปแบบกำลังพลเป็นกองร้อยกองพันกรมและกรมเสนาธิการ ทั้งนี้เนื่องด้วยปัญหาความมั่นคงจากภัยของการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก ที่ทำให้ต้องเสียดินแดนหัวเมืองให้แก่ฝรั่งเศสและอังกฤษถึง5 ครั้ง การปราบขบฏฮ่อและเงี้ยว การสร้างเอกภาพในการบังคับบัญชาให้สอดรับกับการพัฒนาประเทศ ปรากฏการณ์เหล่านี้ส่งผลให้นำแบบอย่างของชาติตะวันตก ทรงปรับปรุงหน่วยทหารในกองทัพ เพิ่มกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ ทรงตราพระราชบัญญัติการจัดการทหารพุทธศักราช 2431 ทรงส่งพระราชโอรสไปทรงศึกษาวิชาการทหารอย่างต่างประเทศ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ ซึ่งทุกพระองค์ทรงกลับมาช่วยวางรากฐานและพัฒนากิจการทหารทั้งกองทัพบกและกองทัพเรือ เกิดโรงเรียนนายร้อยโรงเรียนนายเรือของสยามเพื่อผลิตทหารประจำการในกองทัพ รากฐานกิจการทหารในรัชสมัยของพระองค์ได้รับการพัฒนาต่อเนื่องเป็นกองทัพไทยในปัจจุบัน ส่วนความมั่นคงภายในประเทศนั้น ผลจากการจัดรูปการปกครองส่วนกลางและภูมิภาคใหม่ ทำให้จำเป็นต้องพัฒนาองค์กรที่ส่งเสริมความสงบเรียบร้อยควบคู่ไปด้วย นั่นคือกิจกรรมตำรวจ โดยมีปัจจัยแวดล้อมอื่น อาทิ ปัญหาการซ่องสุมอาวุธและผู้คนของแรงงานจีนอพยพที่เรียกว่าตั้วเฮียหรืออั้งยี่ การจัดการกับแหล่งการพนันและอาชญากรรม จึงทรงโปรดให้ขยายงานตำรวจนครบาลให้กว้างขวางขึ้น ทรงตั้งตำรวจภูธรเพื่อรักษาความสงบในส่วนภูมิภาค และช่วยปฏิบัติการทางทหารด้วย ทรงพัฒนาคุณภาพของเจ้าพนักงาน ด้วยการตั้งโรงเรียนนายร้อยตำรวจภูธร ซึ่งปัจจุบันคือโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน ที่สำคัญทรงตราพระราชบัญญัติลักษณะเกณฑ์ทหารรัตนโกสินทร์ศก 124 ส่งผลให้การสักเลขให้ชายไทยเข้ามาเป็นไพร่พลได้สิ้นสุดลง และได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตใช้กฎหมายนี้เพื่อเกณฑ์คนเข้าเป็นตำรวจด้วยเช่นกัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงวางรากฐานให้กำลังทหารและตำรวจเป็นปึกแผ่น และเป็นกำลังพลชาวสยามให้ได้ช่วยกันรักษาความสงบเรียบร้อยภายในพระราชอาณาจักรสยามตราบจนถึงทุกวันนี้ นับเป็นพระอัจฉริยภาพอันสูงส่งและพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้